ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เหมือนเดิมพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ได้เวลาหว่านข้าวพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้มารับจ้างพี่น้อง มารับจ้างหว่านข้าวเขา พุ้นเครื่องพ่นก็อยู่พุ้น พุ้นพ่นเอาไว้พุ้น เครื่องพ่นข้าวพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็คือเก่าเลยพี่น้อง จะมาพูดถึงหว่านข้าวพี่น้อง มันต้องรอเวลา รอจังหวะดีๆ เห็นบ่ วันนี้ก็วันที่ 18 มิถุนาเนาะ ก็คือหม่องนี้นะพี่น้อง แต่ก่อนนี่มันชื้นมันแฉะพี่น้อง มันชื้นมันแฉะ แล้วบัดนี้เขาก็รอนั่นแหละ <coughs> เขาก็รอ รอเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเขาสิหว่านข้าวแห้งนะพี่น้อง เขาบ่ฟ้าวนั่นแหละ คือนาหว่านข้าวแห้งนี่พี่น้อง ก็ผมก็เคยบอกหลายคลิปแล้วแหละ FC ก็ถามเข้ามาเรื่อยๆ ว่าหว่านวันนั้นวันนี้ดีไหม หว่านวันที่ 18 มิถุนาดีไหม หว่านวันที่ 20 มิถุนา หรือหว่านสิ้นเดือนมิถุนาดีไหม เอาจั่งซี้ซะพี่น้อง เอาจั่งซี้ซะ เดือนมิถุนาเป็นเดือนที่เหมาะแก่การหว่านข้าวมากที่สุดพี่น้อง เหมาะที่สุด คือไม่ว่าจะเป็นต้นเดือน กลางเดือน ปลายเดือน แต่เหมาะที่สุดนี่สิเป็นช่วงกลางเดือนพี่น้อง กลางเดือน เพราะอิหยัง เพราะว่าฝนมันทิ้งช่วงพี่น้อง ฝนมันทิ้งช่วง ช่วงกลางเดือนมิถุนาเนี่ย ไปจนถึงต้นเดือนเนี่ย ไปจนถึงปลายเดือนนี่ ต้นเดือนกรกฎาช่วงนี้มันทิ้งช่วง พอทิ้งช่วงนี่พี่น้อง คือมิถุนานี่ฝนมันสิทิ้งช่วงครั้งสุดท้ายนะพี่น้อง ทิ้งช่วงครั้งสุดท้าย อย่างสมมุติว่าถ้าเราหว่านข้าวไปในช่วงกลางเดือนมิถุนาแม่นบ่ เฮาหว่านไปปุ๊บ หว่านไปแล้วก็นับไปจนถึงพุ้นแหละ ต้นเดือนหรือกลางเดือนกรกฎามันก็ 1 เดือนแล้ว ข้าวมันก็ขึ้นมาเป็นคืบพุ้นละวะ แล้วบัดนี้ช่วงกรกฎาเป็นต้นไปนี่พี่น้อง ฝนมันสิมาเรื่อยๆ บ่มีทิ้งช่วงเลยนะพี่น้อง มันไม่มีทิ้งช่วงเลยนะ มันสิมาติดๆ มาเร่งๆ เลย มาติดๆๆๆ กันเลย แล้วน้ำมันก็จะขังยาวเลยทีนี้ หลังจากกรกฎาสิงหาเป็นต้นไป มันสิขังยาวเลย มันบ่คือคนที่หว่านในช่วงเดือนเมษาหรือว่าพฤษภาเด้พี่น้อง ถ้าคนหว่านเมษาพฤษภานี่ ฝนมันอยากทิ้งช่วงพี่น้อง ฝนมันอยากทิ้งช่วง ก็คือช่วง <coughs> เมษาจนถึงไอ้ต้นเดือนมิถุนานี่ ฝนมันสิตกตกหยุดหยุด ตกตกหยุดหยุด แล้วก็น้ำนี่ น้ำมันจะไม่ขังพี่น้อง มันก็ขังอยู่ ขังประมาณ 3-4 วันแล้วก็แห้งไป แล้วก็ฝนก็ตกมาอีก แล้วมันก็ขัง 3-4-5 วันแล้วก็แห้งไป นี่แหละ ฝนมันตกตกหยุดหยุด ทิ้งช่วง แล้วมันเป็นหยังบัดนี้ พอฝนมันทิ้งช่วงบัดนี้ หญ้ามันขึ้นพี่น้อง หญ้ามันขึ้น เพราะว่าเปรียบเสมือนว่า หญ้านี่มันมักดินที่แบบชุ่มๆ ชื้นๆ เปียกสลับแห้งอิหยังจั่งซี้นะ หญ้ามันมัก หญ้ามันเกิดดี ดังนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าคนที่หว่านเมษาพฤษภานี่พี่น้อง มันสิเฮ็ดให้หญ้านี่มันหลาย มันจะทำให้หญ้านี่มันเยอะ แต่ตรงกันข้าม สำหรับคนที่หว่านในช่วงเนี้ย หว่านในช่วงกลางเดือนมิถุนาเป็นต้นไปนี่ หญ้ามันสิบ่หลาย หญ้ามันบ่หลายก็เพราะน้ำ ก็เพราะฝนนี่แหละพี่น้อง มันมาในช่วงที่มันพอเหมาะพอเจาะ แล้วมันก็มาต่อเนื่อง พอมันมาต่อเนื่องแล้วนะ น้ำมันขัง น้ำมันไม่แห้งเลยนี่ มันก็เฮ็ดให้หญ้ามันบ่เกิด แล้วมันก็เลยเป็นผลดีกับคนที่หว่านในช่วงเนี้ย ช่วงกลางเดือนมิถุนานี่ เพราะฉะนั้น พี่น้องที่คิดว่าสิหว่านช่วงไหนดี กะถ้านาไผแห้งช่วงนี้ก็จัดเลยพี่น้อง จัดเลย ช่วงกลางเดือนมิถุนาจนถึงปลายเดือนมิถุนา คือช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดแล้วพี่น้อง เหมาะที่สุดแล้ว คือถ้าใครหว่านเลยไปจากเนี้ย อย่างเช่นหว่านกรกฎาหรือว่าสิงหาเป็นต้นไปนี่ ถามว่ามันหว่านได้บ่ มันเหมาะบ่ มันก็เหมาะอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันไม่เหมาะเท่ากลางเดือนมิถุนา ด้วยอะไร ด้วยระยะเวลานะพี่น้อง ด้วยระยะเวลาในการสร้างลำต้น ด้วยระยะเวลาในสภาวะภูมิอากาศนะ มันบ่คือกันเด้ ถ้าหว่าน สมมุติหว่านกรกฎานะพี่น้อง บางคน ห้วย ถ้าน้ำมาละท่วมเลย ข้าวบ่เกิดก็มี เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าหลังจากกรกฎาเป็นต้นไปนี่ ฝนมันสิมาเร่งพี่น้อง มันจะมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เลยเด้ มันสิเฮ็ดให้น้ำมันท่วมข้าวได้ แต่สำหรับใครที่หว่านในช่วงกลางเดือนมิถุนานี่ ผมว่าพอดีนะ พอดี พอดี พอดีงาม คือไม่ขี้เหร่ แล้วก็ไม่ดีจนเกินไป แต่ก็อาจจะฟลุก อาจจะดีก็ได้เนาะ สำหรับไผที่ตัดสินใจไอ้ช่วงนี้ก็ ขี้ไถแบบนี้ก็จัดเลยพี่น้อง จัดเลย ช่วงนี้เหมาะที่สุดแล้ว เหมาะที่สุดแล้วเนี่ย สำหรับใครที่ถามเข้ามาว่าหว่านช่วงไหนดี ก็คือช่วงนี้แหละพี่น้อง นี่เดี๋ยวสิยกตัวอย่างให้เบิ่ง สำหรับคนที่หว่านเร็วนี่ นี่เห็นบ่ พอมันแห้งบ้างเปียกบ้างนี่ นี่หญ้าซุมนี้มันสิขึ้นมานี่ เห็นบ่ หญ้าพวกนี้มันจะขึ้นมา เห็นบ่ อันนี้คือต้นข้าว อันนี้คือต้นหญ้า นี่หญ้าซุมนี้แล้วมันสิมาแซมแถวไอ้วางแบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาหว่านเร็วพี่น้อง เขาหว่านเร็วแล้วมันคือเหมือนที่ผมบอกนะ คือฝนเมษาพฤษภานี่มันตกตกหยุดหยุด มันตกไม่ต่อเนื่อง มันเลยเป็นผลนี่ทำให้หญ้านี่มันเกิดดีพี่น้อง <coughs> เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ลองดูเอา ลองพิจารณาดูพี่น้อง ที่ผมพูดไปกะ มันก็ไม่ถูกเสมอไปพี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความชอบ แล้วแต่ความสะดวก แต่ที่ผมมาเว้าสู่ฟังก็คือ ที่ผมเฮ็ดมาแล้วมันเป็นแบบนี้ มันเจอเหตุการณ์ประสบการณ์แบบนี้ ผมก็เลยเอามาเว้าสู่กันฟัง ส่วนดีไม่ดียังไงก็พิจารณาดูพี่น้อง โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟัง